โรคหวัด ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ถ้าภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงก็คงจะป่วย เป็นหวัดกันได้ง่ายๆ ซึ่งอาการของหวัดก็มีตั้งแต่น้ำมูกไหล ไอจาม เจ็บคอ เสียงแหบ ปวดศีรษะ ปวดโพรงจมูก หูอื้อ หรือถ้าเป็นเชื้อที่รุนแรงและขาดการดูแลป้องกันหรือการรักษาอย่างต่อเนื่อง อาจจะทำให้เชื้อลงไปในปอด เกิดเป็นโรคปอดอักเสบตามมาได้ ดังนั้น การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากหวัด จึงไม่ใช่แค่การไปฉีดวัคซีน ป้องกันตามฤดูของการระบาดเท่านั้น เพราะนั่นคือการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุที่เราทุกคนควรทำคือหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผมขอเสนอเมนูอาหารแสนอร่อยแก้หวัด และพาไปทำกิจกรรมแก้โรคหวัดด้วยการออกกำลังกาย แถมยังช่วยทำให้ผ่อนคลายไปด้วย เมนูแก้อาการหวัดที่ผมแนะนำคือ ต้มจิ๋วไก่ เป็นเมนูโบราณมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และเป็นเมนูที่พระองค์ทรงโปรดปรานมาก ส่วนประกอบหลักมีเนื้อมีเนื้อไก่ มันเทศ หอมแดง ใบโหระพา ใบกะเพรา พริกขี้หนูสด เมนูนี้มีดีที่ความเผ็ดร้อนของน้ำซุปที่ช่วยแก้อาการหวัดได้เป็นอย่างดี ด้วยความเผ็ดร้อนของน้ำซุป และสรรพคุณของสมุนไพรทำให้เรื่องหวัดเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับการดูแลร่างกายไปเลยทีเดียว สรรพคุณของส่วนประกอบในเมนูนี้มีดังนี้ มันเทศ บำรุงสายตา เสริมภูมิคุ้มกัน ให้พลังงานได้เป็นอย่างดี หอมแดง ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ช่วยย่อย เจริญอาหาร แก้หวัด ลดไข้ ลดแผลอักเสบ ใบโหระพา ใบสดมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยคลายเครียด แก้ท้องอืด เพิ่มกากใย กะเพรา มีรสฉุน ร้อน ช่วยขับลม ลดจุกเสียดแน่น ช่วยย่อยอาหาร พริกขี้หนูสด ช่วยเจริญอาหาร ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย รักษาหิด กลาก เกลื้อน จริงๆแล้ว แนวทางการแก้ปัญหาสำหรับคนรักสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือ การดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ตามหลักโภชนาการ พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ก็เป็นการป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วยได้แล้ว สูตรในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆที่ผมอยากแนะนำก็คือสูตรเย็น กรอบ ฝุ่น อุ่น เย็นก็คือ การงดรับประทานอาหารของเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็น ไอศครีม น้ำแข็ง น้ำอัดลม และหลีกเลี่ยงที่จะโดนอากาศเย็น เช่น พัดลม แอร์ แบบเจาะตรงตรงตัว กรอบ ก็คือการงดรับประทานอาหารประเภท ปิ้ง ทอด ย่าง อาหารที่มีน้ำมันเยอะๆ รวมไปถึงเหล้าและเบียร์อีกด้วย ฝุ่น ก็คือการหลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นมากๆ หากจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องไปอยู่ในสถานสถานที่นั้นๆ ก็ควรป้องกันด้วยการปิด ผ้าปิดจมูก หรือในเวลาที่เป็นหวัดก็ควรที่จะใช้ผ้าปิดจมูกเช่นเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้คนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิดติดเชื้อไปด้วย อุ่น ก็คือการดื่มน้ำอุ่น ในที่นี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นน้ำดื่มธรรมดาเท่านั้น ชาอุ่นๆ น้ำผลไม้อุ่นๆ ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ส่วนผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของอาอาการหวัดได้ ได้แก่ ส้ม มะละกอ มะเขือเทศ ฝรั่ง ฝรั่ง เพราะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จะช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรง และระบบทางเดินหายใจดีขึ้น วิธีการต่างๆที่ผมบอกนี้เป็นการเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพมากกว่าการรักษาอาการ โรคหวัดด้วยการกินยาหรือการฉีดยานะครับ โรคนอนไม่หลับ การพักผ่อนเป็นการฟื้นฟูร่างกายที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้อวัยวะภายในกลับมาแข็งแรง ส่งผลต่อใบหน้าที่สดใส หากนอนน้อยเกินไปจะมีผลเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ดังต่อไปนี้ เช่น โรคอ้วน เบาหวาน หัวใจ อัมพาต ภาวะซึมเศร้า เป็นต้น แต่ละโรคไม่น่ารับเอาไปพิจารณาสักโรคใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นลองมาดูวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายกันดีกว่า หลายคนตื่นมา น้ำตาไหล เนื่องจากเมื่อคืนหลับได้ไม่เพียงพอ ยังไม่รวมไปถึงพวกที่ฝันว่าตัวเองนอนไม่หลับแล้วตื่นมาแบบกระวนกระวาย เมนูอาหารที่ช่วยทำให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ผมขอแนะนำอาหาร แก้อาการนอนไม่หลับด้วยเมนูง่ายๆ แต่สามารถแก้อาการนอนไม่หลับที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านครับ เมนูนี้มีชื่อว่า ยำตำลึงกรอบยายหม่อม สูตรต้นตำรับของยายหม่อม ส่วนประกอบ ก็คือผักตำ ตำลึงผักใบเขียว จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่าย รวมไปถึงโปรตีนจากถั่วลิสงและเนื้อกุ้ง ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สูตรเด็ดเคล็ดลับของเมนู ยำตำลึงยายดำตำลึงกรอบยายหม่อม จานนี้อยู่ที่การคัดใบตำลึงที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป แล้วนำมาชุบแป้งเพื่อนำไปทอดกรอบ รับประทานกับน้ำยำที่มีส่วนผสมของเนื้อกุ้ง มะเขือเทศ หอมแดง ถั่วลิสง หมูสับ สามารถปรุงรสชาติให้จัดจ้านได้ตามที่ต้องการ ถ้ามีอาการเหนื่อยล้าจากการนอนไม่หลับ อาหารที่จะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น คืออาหารประเภทโปรตีนโมเลกุลอ่อน ซึ่งจะช่วยทำให้สมองผ่อนคลายในรูปของกรดอะมิโน ทริปโตเฟน ซึ่งพบได้ในเนื้อสัตว์ เช่น ปลา หมู นม ไข่ เมล็ดธัญพืชต่างๆ เป็นต้น อาหารเหล่านี้จะมีสารเซโรโทนิน ที่ทำให้สมองผ่อนคลายได้ดีเมื่อรับประทานคู่กับถั่วเหลือง กล้วยและส้ม เพราะมีแมกนีเซียมและโพแทสเซียมสูง จะช่วยทำให้สมองทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับอาหารของเราคือ ยำตำลึงกรอบ ตำลึงมีฤทธิ์ช่วยขับสารพิษที่มีอยู่ในร่างกาย ทำให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกุ้งหมูสับพริกขี้หนู หอมแดง มะเขือเทศ และน้ำมะนาว ทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อรับประทานอิ่มแล้วนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับ คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนบ้างหรือเปล่าครับ ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันกลับถึงบ้านก็เพลียแสนเพลียแต่กลับนอนไม่หลับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น หมอมีคำตอบมาให้ครับ บางครั้งการที่เรานอนดึกติดต่อกันหลายๆคืนสะสมไปเรื่อยๆ ทำให้เวลาอยากนอนจริงๆกับนอนไม่หลับครับ เคล็ดลับวิธีการนอนหลับง่ายๆ ต้องอย่าฝืนอย่าบังคับ คิดว่าตัวเองจะต้องหลับ ซึ่งโดยปกติแล้วตามธรรมชาติเวลาเหนื่อยล้าร่างกายจะต้องการพักผ่อน เพียงแต่ว่าบางคนเอาเวลาส่วนที่ต้องพักผ่อนไปทำอย่างอื่น ทำให้ร่างกายไม่ชินเลยนอนไม่หลับนั่นเองครับ วิธีการแก้ปัญหาการนอนไม่หลับ ข้อแรก อย่าจัดวางสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานเอาไว้ในห้องนอนนะครับ เช่น เอกสารหนังสือสมุดหรือโน้ตบุ๊ก ข้อที่สอง ทำห้องนอนของตัวเองให้น่านอนโดยการตกแต่งสีห้องให้เป็นโทนสีอ่อนเย็นตาสบายตาอย่างเช่น สีฟ้าสีเขียวหรือสีขาวเป็นต้น ข้อที่สาม ควรพักผ่อนในเวลากลางคืนเท่านั้น ห้ามนอนหลับเวลากลางวัน โดยหากิจกรรมทำในเวลากลางวัน ให้รู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลา และวิธีที่จะทำให้นอนหลับได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือการออกกำลังกาย บางคนคิดว่าการที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว หรือแม่บ้านที่ทำงานบ้านมาทั้งวันแล้ว เป็นการออกกำลังกำลังกาย คิดผิดนะครับ นั่นไม่ถือเป็นการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายอย่างถูกต้อง วิธีง่ายๆมีดังนี้ครับ ก่อนนอนบนเตียงแค่ครึ่งชั่วโมง ออกกำลังกายเบาๆ อย่างเช่น ถีบจักรยานอากาศ การยกเวทเบาๆ หรือการเคลื่อนไหวตัวเองเบาๆ ไม่จำเป็นต้องหนักถึงขั้นวิดพื้นหรือสควอตจัมป์ แค่นี้ก็ถือเป็นการออกกำลังกายเบาๆได้แล้วครับ และข้อสุดท้ายอาหารที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย อยากพักผ่อนก็คือ อาหารที่มีสารเซโรโทนิน เช่น กล้วยน้ำว้า ข้าวเหนียว เป็นต้น ซึ่งผมไม่แนะนำให้ทานในเวลาพักเที่ยงนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอาการอยากพักผ่อนง่วงนอน อาจทำให้โดนเจ้านายดุได้นะครับ ปัญหาที่ต่อเนื่องมาจากอาการนอนไม่หลับก็มีนะครับ เนื่องจากในเวลากลางคืน เรานอนไม่หลับ แต่ตอนเช้าต้องตื่นแต่เช้าไปเรียน ไปทำงานตามปกติ ทำให้เกิดอาการเพลียไม่อยากตื่น ไปเรียน ไปทำงานไม่ไหว การนอนไม่หลับทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกาย และระบบขับถ่ายของเสียทำงานผิดปกติหรือเปลี่ยนไป แต่เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ หมอแนะนำให้ทานพวกคลอโรฟิลล์หรือผักใบผักใบสีเขียวเยอะๆครับ เพื่อล้างสารพิษ เวลาตื่นเช้าจะได้สดใสกระปรี้กระเปร่า การนอนหลับยังส่งผลดีต่อสมองอีกด้วย ถึงแม้จะมีน้ำหนักเบา แต่เอาพลังงานสะสมภายในร่างกายไปใช้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวัน ดังนั้น หากเรานอนหลับให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ระบบจัดเก็บความทรงจำหรือระบบประสาทจะถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้น จากงานวิจัยทางสมองพบว่าความฝันเป็นอีกอย่างหนึ่ง กระบวนการการจัดเก็บข้อมูล โดยการฉายภาพประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ในตอนที่ตื่นเพื่อจัดเก็บข้อมูลเหล่านั้น เป็นการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทของสมองเพื่อเก็บเป็นความทรงจำถาวร ซึ่งอวัยวะส่วนที่ทำหน้าที่ดังกล่าวมีชื่อว่าฮิปโปแคมปัส จะทำหน้าที่ถ่ายโอนข้อมูลที่เรียนรู้ในระหว่างวันเข้าสู่ความทรงจำระยะยาว อวัยวะชิ้นนี้ทำงานตอนที่เราหลับเท่านั้น และจะทำงานได้ดีหากเราหลับอย่างเพียงพอครับ